เอาละครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา มา อยู่กับตัวเลขอยู่กับช่องครับ อยู่กับแนวทาง ตัวเลขหวยฮานอย กันกันก่อนครับ ให้กำลังใจเบิ่งกันไปนะครับผม มักตัวใดตามตัวใดค่อยซื้อก็ได้เด้อครับ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะเป็นตัวเลือกบางที่ มันออกแบบ คนซื้อกับเมื่อยอะเนาะ บางที่หวยฮานอย ออกตัวเก่า ออกบ่ไปใสเลขวนเวียนอยู่บางที่มันก็เข้ายาก หวยฮานอย บางที่คนซื้อเขาก็เมื่อยเขาก็ บ่ซื้อเลยล่ะไป เขาก็เบื่อฮานอยล่ะครับบางที่เนาะ มันเล่นบ่อยๆนี่มันก็เบื่อคือกันเด้เนาะอันหวยนี่เนาะเฮาซื้อบ่ถูกเฮาซื้อบ่หยังเฮาก็เบื่อคือกันเด้อครับ คนซื้อก็ได้ อันนี้ก็เข้าใจนะครับผมเข้าใจ บางคนก็ มีคำถามมาอยู่ว่าถ้าออกงานแล้วจะไปไส หรือว่าจะเฮ็ดหยัง หรือว่าจะลงหวยอยู่บ่ เฮาก็จะมาตอบ คำถามก่อนเด้อครับ ออกงานไปกะ ก็ ลงคลิปไปแบบนี้แหละครับลงคลิปไปเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ ลงคลิปทุกมื้อ คราวนี้ก็จะมีเวลาลงคลิปให้ทุกมื้อทุกมื้อ ให้ น่าจะเป็น ช่วงเช้าตื่นขึ้นมาค่ะ ลงคลิป เพราะว่าถ้าลงกลางคืนมันก็จะแสงก็จะมืดแน่เนาะแสงมันก็จะมืด เฮาก็ เอาแบบว่าช่วงเช้าๆบรรยากาศช่วงเช้าแสงสว่างเช้าๆหกโมง เช้าๆ หกเจ็ดโมงประมาณนี้หกเจ็ดโมงแปดโมงเนาะ เพราะว่าตื่นก็น่าจะตื่นเช้าอยู่แล้วอยู่บ้านนอกเฮานะครับตื่นเช้าอาบน้ำอาบท่า ลงคลิปกินข้าว อาจจะมีคลิปเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นแบบว่า ใส่บาตรตอนเช้าแน่ทำบุญเฮาก็ลงจักหน่อยนึงเพื่อให้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ เปลี่ยนบรรยากาศไปแน่ลงหวยก็อาจจะเบื่อเบื่อหวย บางที่นะครับมันบางที่หวยบ่เข้าเฮาก็เบื่อเฮาก็เซ็งได้คือกันนะครับผมเนาะ บางที่อาจจะมาลงคุยทักทายกินข้าวนำกัน บางที่ก็ นี่แหละครับประมาณนี้เนาะลงคลิปไปก่อนบ่ทันมีหยังเฮ็ดเฮาก็ต้องพักก่อนนะครับ เฮาก็เมื่อยจากการเฮ็ดงานโรงงานมาสิบเจ็ดปีครับ สิบเจ็ดปีเริ่มตั้งแต่ อายุ หน่อยๆเลยล่ะครับกว่าจะได้บรรจุเป็นสาวโรงงาน บัดนี้ก็ อายุคนนี่ก็สามสิบเจ็ดปีนะครับสามสิบเจ็ดปีก็ได้ออกงานแล้วบัดนี้ เอาไปอยู่บ้านก่อนครับลงคลิปให้ก็อยากให้ท่านผู้ชม เขามาเบิ่งอยู่นะครับยังอยากต้องการกำลังใจเบิ่งนำไปนะครับเป็นแนวทางบางก็ลงหวยให้ทุกมือนะครับ ลงหวยเฮาก็จะคลิปคลิปหวยนี่ก็จะมีตัวเลขหวยข้างหน้าให้อยู่แล้วนะครับผมเนาะก็เบิ่งแบบง่ายๆว่ามือนี้งวดนี้งวดนี้นะครับผม มาเว้าถึงฮานอยครับ ฮานอยหมู่ว่านนี่โอ้โหตัวเด่นเฮาบ่เข้าเลยครับ เจาะไว้ยาว ตัวเด่นเฮาบ่เข้าเลย เมื่อวานพิเศษออกสี่หกหก ล่างออกสามหก หวยแบบนี้แหละที่ครับที่เขาแบบว่า บางที่มันก็เบื่อเนาะฮานอยเอาเข้าใจครับ ฮานอยปกติออกเจ็ดแปดศูนย์ ล่างออกเก้าสาม เฮาให้ตัวกันคือเก้าสามกับเขาเก้าสามอยู่ครับ ตามน้อยแรกบ่เขาน้อยสองเขาก็พ่อครับหยุด ต้องหยุดนะครับ เลขแนวทางของเฮานี่เขาแล้วต้องหยุดเอาไว้ก่อนเนาะ เป็นเพียงแนวทางตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออกเก้าหกแปด ล่างสามสาม ก็ บอกเขานะครับเขาฮานอยปกติแล้วก็ เขาแล้วก็หยุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้มันเขาเขารุดๆนะครับผมเนาะเขาเขารุดๆยังบ่ ยังบ่ยังบ่คงที่ปานใดยังบ่คงที่ปานใดกับตัวเลขทางช่องเฮานี่ เพราะว่าเฮาได้หยุดเฮาก็เลยบ่รู้เลยว่ามันเดือนนี้เฮาเข้าจักงวดเนาะเพราะว่า ต้นเดือนเฮาหยุดไปเจ็ดหกเจ็ดมื้อครับ ต้นเดือนหยุดยาวเลย บ่ได้นับสถิติว่าเดือนนี้มันเข้าจักมื้อครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดฝากให้กำลังใจครับมา ฮานอยครับวันเสาร์ประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนวันเสาร์ครับ ตัวเด่นเอายี่กี ยี่กีนี่เฮา เมื่อนี้มันอาจจะเดินบ่ค่อยดีปานใดกะ ลองเป็นแนวทางครับ สองกับเจ็ดจัดไปครับสองกับเจ็ดจัดไปครับผมยี่กีนะครับมื้อนี้วันเสาร์บ่มีหวยหุ้น มา ต่อกันเลยครับกับ แนวทางครับ ฮานอย ตัวเด่นเฮามื้อนี้ สี่กับเจ็ด มื้อนี้คำนวณได้สี่กับเจ็ด มาตัวเด่นตัวเน้นตัวแดง สี่หนึ่ง สี่แปด ตัวแดงตัวเน้น สี่จับคู่มากก็จะมี สี่สอง สี่หก ตัวกันครับ แปดหนึ่ง แปดสาม สี่ศูสี่หนึ่ง สี่แปด สี่สอง สี่หก แปดหนึ่งแปดสามตัวกันครับ แนวทางนะครับแนวทางเลือก ถ้าผู้ใดยังมักอยู่จัดไปครับกดไลค์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ให้กำลังใจกดไลค์ติดตามเบิ่งกันไปครับ มันก็ต้องมีหยุดพักหยุดหยังเนาะเฮาก็เข้าใจครับ เข้าใจว่า มันหวยฮานอยนี่มัน มีทุกมือเนี่ยมันเกิดเมื่อยเหนื่อยใจคือกันแหละครับ มา เจ็ดตัวเด่นอีกตัวหนึ่งเจ็ดจับคู่มา ก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ตัวกันครับศูนย์สอง ศูนย์หก เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์สอง ศูนย์หก ตัวกันครับ มัน จอสามตัวนี่เขาอาจจะเว้นอาทิตย์หนึ่งเขาที่หนึ่งหรือเปล่า มันก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับมันจะเข่าเนาะ มาจับสามตัวครับ สามสี่หนึ่ง แปดสี่แปด หนึ่งแปดหนึ่ง เมื่อวานมันบึ้นเฮาจับหามไว้ครับ อีกตัวหนึ่ง หกศูนย์สอง นี่แหละครับผมพูด แมว รักกัน รักกันไว้เถิดเหมือนกับฮัก ช่อง Tomนิตไว้น้ำเด้อครับผม รับไว้ คิดเสียว่าสงสาร โอ้ย ฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ก็ ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยปังปานใดเนาะนานๆลุดๆเข่าๆประมาณนี้ครับ ถ้าผู้ใด พอได้มี เวลาเนาะ ทำบุญเพื่อทางช่องนำเด้อครับผมเนาะ ทำบุญใส่บาตรครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ